สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวจะไปที่ไอคอนสยามกันนะครับ เรือออกแล้วท่านผู้ชม เรือรับส่งไอคอนสยามฟรีนะครับ ฟรีทั้งไปและกลับนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับ บนเรือแทบจะไม่มีคนไทยเลยครับท่านผู้ชมมีแต่ต่างชาติเท่านั้นเลย ถึงแล้วครับท่านผู้ชมไอคอนสยาม ถึงแล้วท่านผู้ชมไอคอนสยาม อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสรูปแบบของไทยนะครับ สไตล์ไทยนะครับ เป็นรูปของ พานบายศรีสู่ขวัญนะครับ ระบำน้ำพุเริ่มจัดแสดงแล้วท่านผู้ชม สวยงามอร่ามตาจริงๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบงานให้ดูนะครับ ว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับ น้ำพุสวยงามจริงท่านผู้ชม ท่านใดว่างๆก็มาชมได้นะครับ มีเปิดให้ชมทุกวันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชม ส่วนมากจะเป็นต่างชาติเท่านั้นเลยนะครับ คนไทยจะมีน้อยครับ อันนี้ที่มองเห็นนี่จะเป็น เอ่อ แบรนด์เครื่องประดับแบรนด์หนึ่งนะครับ เขาทำเป็นรูปสร้อยคอนะครับ คล้ายๆเหมือนงูอะไรแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ของจริง ต่างชาติเยอะมากๆ ท่านผู้ชม ไอคอนสยาม สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ ชาวต่างชาติถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหนดีนะครับ มันดีทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องน้ำในไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นที่ล้างมือนะครับ เท่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมเท่ไหม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year และสวัสดีปีใหม่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ